สวัสดีครับอยู่กับผมครับ Surachai ชีวิตธรรมดาครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการตรวจรถไฟฟ้าเป็นรถยกนะครับรถ Forklift ไฟฟ้าก่อนใช้งานประจำวันตามพรบความปลอดภัย เครื่องจักร สองห้าหกสี่ นะครับ พนักงานขับรถ Forklift ก่อนใช้งานประจำวันจะต้องทำการตรวจรถ Forklift ก่อนใช้งานให้เกิดความปลอดภัยก่อนใช้งานและเก็บผลการตรวจสอบนั้นให้พนักงานแรงงานตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปตรวจสอบรถยกไฟฟ้ากัน ไปครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับเวลาตรวจสอบก็ตรวจสอบสภาพภายนอกนะครับต้องไม่แตกไม่แคกตรวจสอบเรื่องสายไฟนะครับและสายไฟสวิตช์หรือขั้วแบตต่างๆนะครับตรวจสอบพวกสวิตช์ on off นะครับในการใช้งานนะตรงนี้ แบตเตอรี่ชนิดกรดตะกั่วนะครับในการตรวจสอบต้องมีการตรวจสอบวัดค่าจำเพาะของแบตเตอรี่เดือนละครั้งนะครับตรวจสอบเรื่องของการเติมน้ำกลั่นก่อนที่จะชาร์จไฟตรวจสอบลูกลอยเพื่อเติมน้ำกลั่นนั่นเองด้วยนะครับแล้วก็ตรวจสอบความสะอาดบริเวณฝาจุกนะครับส่วนอุณหภูมิของน้ำกรดในระหว่างการชาร์จไฟต้องไม่ควรเกินอยู่ที่ห้าสิบห้าองศานะครับตรวจสอบไฟที่เหลืออยู่นะครับนะยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยควรต้องชาร์จไฟนะครับใช้เวลาอยู่ถึงแปดถึงสิบชั่วโมงนะครับตรวจสอบเรื่องของแบตเตอรี่จะต้องไม่ชำรุดไม่แตกนะครับ ตรวจสอบโซ่นะครับแรงตึงต้องเท่ากันนะครับแล้วก็ไม่แห้งเป็นสนิมนะครับแล้วก็ดูเรื่องของการทาจาระบีต้องไม่เยิ้มจนเกินไปนะครับไม่มีมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ตรวจสอบระบบไฮดรอลิกนะครับระดับน้ำมันไฮดรอลิกต้องไม่ขาดนะครับแล้วก็ระบบไฮดรอลิกต้องไม่แตกไม่รั่วด้วยนะครับ ให้ทำการทดสอบระบบไฮดรอลิกของรถ Forklift นะครับทดสอบยกขึ้นลงนะของกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ตรวจสอบดอกยางนะครับไม่สึกจนถึง marker ตรวจสอบน็อตล้อทุกล้อไม่หลุดไม่หายนะครับ ตรวจสอบระยะฟรีของพวงมาลัยนะครับต้องไม่เกิน ยี่สิบถึงหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตรวจสอบแรงตึงของเบรกมือนะครับ
โอเค
ตรวจสอบกระจกการมองเห็นนะครับ
โอเค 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 ตรวจแต่ เออ
ทดสอบระบบเบรก ตรวจสอบเครื่องดับเพลิงพร้อมใช้งาน
โอเค โอเค
ตรวจสอบเข็มขัดนิรภัย ตรวจสอบระบบไฟทุกดวง ตรวจสอบระยะฟรีของเบรกไม่ควรเกินสองถึงหกมิล
โอเค ปิด โอเคปิดดิปิดปิดโอเค
ตรวจสอบสัญญาณเสียงหรือแสงไฟเตือน ทดสอบปุ่มฉุกเฉิน หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ